สั่งไป78ชุดน่ะ
โอ้โหไปใส่ตอนไหนเขามั่งเนี่ย
ก็ตัดมาก่อนเดี๋ยวมาเลือกเองว่าราณีเขาชอบชุดไหน
ไม่ได้ทำพิธีแล้วมั้งโมจะเปลี่ยนชุดอยู่นะพระองค์
เอาหน้า แม้ชีวิตหนึ่งจะได้แต่งงานครั้งเดียวในชีวิต
ก็อย่าไปลงทุนเยอะ
เดี๋ยวเขาจับได้นะ
แต่ว่าจัดงานเนี่ยจัดยังไงก็ได้ไม่ให้อากาศร้อน
เอาเดี๋ยวติดแอร์ทั่วประเทศเลย
ต้องประหยัดไฟด้วย
นี่อยากจัดเย็นๆไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปจัดในเรือดำน้ำ เย็นแน่อยู่ใต้น้ำจริง
จริงเหรอ ซื้อมาหรือยัง
ซื้อมาแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเอาอีก2 ลำ เอาไว้จัดงานบวชไอ้บอลเขาด้วย
บอลเหรอ
เอาไหม
แล้วบอลก็อะไรเขาแห่ตอนแห่เขาให้ขี่อะไรนะ
ขี่สกูตเตอร์ ไม่เอาจะอยากติดไม่ชอบ
ถอยคมให้ค่ะ
อ้าว พอหนุ่มเจริญสุขเถอะ มาเข้าเฝ้าเราอัศนัย เดี๋ยวเรามานะ ไปรับเครื่องราชบรรณาการก่อน
จะได้หาอีกคืนซะมั้งอย่างนี้ กว่าจะถึงจะแต่ง
ขอบคุณครับ เต๋าศรรามนั่นรางวัลเนี่ย ขอบคุณนะครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเราก็ต้องดีใจด้วย
ดีใจสิ
เดี๋ยวนี้เกเลิกมีกองยาวอีกนะ
ฮะ
มีกองยาวอีก9 รอบ
ก็ ลำวง
นั่นแหละกองยาวลำวงแหละ
เริ่มเลอะเลือนไล่ออกสักทีละ
จะไปไล่ได้ไงครับ ไม่รู้จะพูดยังไง
อ้าวเต๋ารางวัลนะหน้าเวทีอะ
แบง มาขยักขย่อน
ถนน นี่นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เดินเลยเนี่ยฮะ
เมื่อกี้ฉันก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่เดินแล้ว
ไม่เป็นไรชอบเดิน
ทำท่าจะมีเรื่องกับกูแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เต๋าไม่เดินกับเขาบ้างเลย
เดิน ก็ลุงนั่งเฉยๆลุงก็เดินมั่งสิ ออกกำลังกายมั่ง กายภาพมั่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเก่งนั่งดูรับรางวัลสองคนเลยครับ
ชอบดู อะไรว่าเป็นลิเกอยู่เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวเป็นคนดูไปซะแล้ว
ดูคนละอย่างกัน เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เจริญสุขเถิดพ่อหนุ่มมาเข้าเฝ้าเราอัศนัยมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าธนูพะยะค่ะ
อ๋อ
นายธนู และคนข้างล่างล่ะ
คนนั้น
สนิมพะยะค่ะ
เคยได้ยินชื่อบ้างไหม
จะมางานแต่งเราหรือเปล่าพระองค์ท่านมาจองรีสอร์ท
เดี๋ยวต้องถามเขาดูก่อนอ่ะเงยหน้าขึ้นได้แล้วนายธนูและก็นายสนิม
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
หน้าคุ้นๆนะ
ใช่พระเจ้าค่ะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนี่ย
นายธนู
พี่ค่ะ
นี่เจ้าทั้งสองคนเดินทางมาจากแผ่นดินใดกัน
หม่อมฉันเดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาพะยะค่ะ
แผ่นดินศรีรัตนา
พะยะค่ะ
เป็นแผ่นดินของพระคู่มั่นเราอัศนัยนี่ มาเข้าเฝ้าเรา นี่หนทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยมากันแค่สองคนเหรอเนี่ย
พะยะค่ะ
คงจะเหนื่อยหน้าดูเลยสินะอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกอีกคงจะลำบากหน้าดูเลยแต่งตัว เป็นไงอึดอัดไหมล่ะ
ไม่พะยะค่ะ
แต่งมานานหรือยังฮะหรือว่าเพิ่งแต่ง
ก็เพิ่งจะแต่งเมื่อกี้
ยังไง
แต่งงานแล้ว อ๋อแต่งงานแล้วพะยะค่ะ
เออ
แต่งมานานแล้ว
นานแล้ว
หายเหนื่อยหรือยังจะดื่มน้ำไหมเดี๋ยวให้ขนุนเอาน้ำมาให้
เอาไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยฮะเราเนี่ย
ผู้หญิงเพคะ
เป็นไรแน่
ผู้ชาย ผู้ชายพะยะค่ะ
ลวนสมองลวน
เป็นผู้ชาย มาเข้าเฝ้าเรามีเรื่องอะไรก็กราบทูลเรามาได้เลยนายธนู
พะยะค่ะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้ หม่อมฉันนำหีบทองที่พระองค์ท่าน เคยได้มอบให้กับองค์หญิงราณีมาคืนถวายนะพะยะค่ะ
นำทอง มาถวายคืนให้กับเราอัศนัย เพราะอะไรนายธนู ทองหีบนี้เราได้มอบกับราณีไปแล้วเนี่ย ทำไมถึงต้องมาถวายคืนเราอัศนัยด้วย บอกเราได้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่จะต้องแต่งงานกับพระองค์ท่าน
ลง
บัดนี้องค์หญิงราณี ทรงกลั้นใจตายแล้วพะยะค่ะ
สร้างความเสียใจกับราชบุตรอัศนัย แต่หารู้ไหมว่าบุคคลที่มากราบทูลให้กับพระองค์ได้ทรงทราบ คือพระราชธิดาราณี ซึ่งแต่งตัวปลอมมาเป็นชาย
ว่า ใจเย็นก่อนนะพระเจ้าค่ะ
น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หายใจ โอรส กษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุด นิ่ง เหมือนถูกหอก ตอกหู เหมือนถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือนนิ้วเนื้อ ถูกเข็ม เหน็บ มันแสบอักเสบหลายสิ่ง เหมือนทศกัณฐ์ ก่อเรื่อง ขึ้น ในเมือง ลงกา แต่เขาทำ กับสีดา แต่ฉัน มาฆ่า ผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่ปวดที เธอคิดหนี ไปคนละชาติ แม่ยอมตาย ไม่ขยาด แม่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกลั้นใจ เธอหนี ฉัน ไป จริงๆ ขอบใจมากนะเมธนู ที่เจ้าได้นำทองหีบนี้ มาคืนต่อเราอัศนัย แต่ว่าเราได้มอบทองหีบนี้กับราณีรักคู่มั่นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่ขอรับทองหีบนี้คืน เรามอบทองหีบนี้ให้กับเจ้าก็แล้วกัน แล้วแต่บุญวาสนา ว่าทองหีบนี้จะเป็นขององค์กษัตริย์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกันนะ เมธนู
พี่คะ
ราณีคงจะรังเกียจเรามากสินะ ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหนีพิธีแต่งงาน น่าเสียดายนะ ที่ราณีมองข้ามความรักของเราไป ความรักของข้า มันอาจจะยังคงไม่มีค่าพอที่จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีเอาไว้ได้ ขอให้เจ้าจงรับรู้เอาไว้นะราณี ถึงแม้ว่าชาตินี้เจ้าจะหนีตายจากข้าไปแล้ว แต่ใจของข้าสนัยคนนี้ จะขอรัก และก็จะมีแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง เราขอให้เราสองคน ได้เกิดมารักกันเถอะนะราณี ขอบใจเจ้าอีกครั้งนะธนู ที่เจ้าได้นำข่าวเรื่องนี้มาทูลให้เราได้รู้ ถ้าหากว่าเราได้รู้ข่าวเรื่องนี้ในวันแต่งงาน เราอัศนัย คงทำใจยอมรับความจริงไว้ไม่ได้แน่ๆ เจ้าอย่าเพิ่งเดินทางกลับไปดินศรีรัตนาเลย ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว ไว้พรุ่งนี้รุ่งเช้า ค่อยเดินทางก็แล้วกัน
พี่ค่ะ
ที่พักของเจ้าอยู่ทางด้านโน้นนะธนู
ถ้าหากว่าหญิงราณีได้รู้ คงจะซาบซึ้งในน้ำพระทัยไม่น้อย หม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ
ตามสบายนะนายธนู